มาสวัสดีครับทุกคน วันนี้เปิดคลิปอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้มาเล่น ROV ลงแรงก่อนที่จะรีแรงกันนะครับ ว่าวันนี้เป็นไงไปรับชมกันเลย ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปรับชมกันเลยแล้วอีกอย่าง วันนี้มาเล่นกับ M Gamer หรือว่าอีกคนนึงก็คือคนนังนั่นเอง เราไม่ได้เล่นกับพอดมาตั้งนานนะครับ วันนี้จะเป็นไงไปรับชมกันเลย
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อุ๊ยได้เล่นคนแรกด้วย อาญาไปก่อนเลยครับผม เอ๊ะ ให้เป็นอาญาก็พอ ตอนนี้เป็นการเล่นที่ไร้สาระที่สุด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือกทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ใน ห้อง เอาเร็วๆอย่าเลือกอาญาอย่าขอร้อง พีท เจ็ดพีทเจ็ดพีท
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เจ็ดพีทเจ็ดพีทขอหน่อยขอหน่อยเพ่เพ่เพ่
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ
อ๋อ
ลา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 
ไม่ใครไม่เป็นไรครับไม่มีคนดู อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนดู แล้วก็แมวที่นั่ง ตูดเหม็นอยู่ตรงนี้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอ๊ะผมเปิดมาอยู่ปะวะ ช่างแม่ง นี่ดูนะนี่50เกม นี่คือเซตอาญาที่ผมใช้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก อะไร ทีมของคุณเป็นฝ่าย เมียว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 อะไรแบบไป ชมช่วงเปิดเกมเลย ตอนนี้มันรอนานขี้เกียจดูครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นี่ฟังแมวผม มันไม่ร้องครับ บ๊ายบาย แมว
ROV
คุณกำลัง ตีป้อมละล้อมกับ ROV แล้ววันนี้เราจะออกอะไรดี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับแมวไปด้วยกัน เมียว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 
จะเป็นจอมเวทให้ได้
วันนี้จะเป็นยังไงวะเนี่ย เมียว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  เมียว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 เช้าอ่ะ มาวับมาเล่นมังกรเรียบร้อย เรามาช่วยไวโอเลตฟาร์มกันก่อน เดี๋ยวนี้เราก็จะลัดเขาได้อะ
อยากเท่เหมือนร็อกซี่จัง
อยากเท่เหมือนเราที่เพียง
Closer.
ขอลดเสียงแป๊บ มันดังไปเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผมอีก แป๊บแป๊บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคได้แล้ว คีไอโอเวต ฮะ ไอโอเวต ทำไมเสียงผมต้องให้ด้วยเนี่ย อายา ระวังพุ่มไม้
ห้องเรียนอยู่ไหนนะ
โรงเรียนอยู่ไหนนะอุ๊ยไม่โดนนะอุ๊ยเล่นอะไรอ่ะ เฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้นะ ดูแววแล้วต้องมีหวังชนะแล้วแหละเพราะเจออาญาขั้นเทพของเราอ่ะ เรียบร้อย นาคอสมาเติมหน่อยก็ได้นาคอส เฮ้ยเราได้คิวด้วย ผมเก่งไง ได้คิวด้วย เกาะใครดีเกาะใครคุ้มกว่านอกจาก โอเคนี่แหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โจมตี
โจมตี
เมียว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  เมียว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  เมียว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  อ้าวนาคอสเข้าไปไม่ได้เรียบร้อย จันตคาตไล่ลำ สวยจ้า นาคอสเข้าไปได้นะ
โจมตี
มีอยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ไม่เข้าวะ ช่างมัน มาคู่กันเถอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม ระวังพุ่มไม้
ลำได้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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลำได้ยาวเลยยาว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 ไม่ได้มึงถอยได้แล้วเพื่อน เรียบร้อย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เกิดแล้วเกิดแล้วไปเคลียร์กลางกันดีกว่าไอ้ล่างนี่วะ ออกตัดเลือดก่อนดีกว่า จังหวะนี้แหละน่าจะชนะแน่เบื่อมากเลย ไม่มีใคร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ป้อมเลนกลางเราถูกโจมตี ฝั่งกูยังไม่ได้หาอะไรเลย
Your tower has been destroyed. An enemy has
ป้อมดิ ตีป้อม
Enemy onslaught.
ไม่ใช่ตีป้อม ตี no แน่จริงก็เข้ามาแซ่ ถอย เออนั่นแหละไปเคลียร์เอง
เอ๊ะห้องเรียนอยู่ไหนนะ
An enemy has been defeated.
เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว จังหวะนี้เข้าทันสวยจัดแล้วถอยดีครับพี่ พี่ก็ถอยดิพี่พี่โอพี่เราเข้าไปทำไม โอ้
ขอโทษด้วย
ยพี่
ใจเย็นๆ ถอยก่อน ถอย
อุ๊ยเหมือนเราก็จะเห็นคนเวทฟ้าอยู่นะ เขาเล่นไปกับเรานะ
พร้อมแล้ว
เราเบื่อนะคอแล้วเราไปอยู่กับฟอร์เรนดีกว่า ดาร์กดาร์กดาร์ก
Dark Slayer ให้ที
โอเคไม่มี โจมตีเลยโจมตี
โจมตีศัตรูเลย ถอย เคลียร์เลนก่อน
Has destroyed a tower.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เอาแล้วนะ
โจมตี
มันตีดักมันตีดักมันตีดัก
ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมจะไม่ก่อนาคอสเพราะผมงอนนาคอสครับ <laughs> อาญาอะไรวะงอนนาคอส เรามาเกาะน้อง เอ็มเกมเมอร์ของเรากันดีกว่า ไม่รู้อะอ้าวแล้วผมกดอันตีทำไมอะ <laughs> ผมหลอนอะไรเนี่ย อ้าว
Tower has been destroyed.
นี่เอ็มเกมเมอร์เขารำเก่งมากเลยดิ ดูสกอร์เขา เฮ้ยผมไม่ได้ว่าเขานะเขารำเก่ง นี่กดก่อให้เขาเป็นไงล่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
เรียบร้อยตานี้แพ้แน่นอน แต่ถ้าเราพลิกเกมได้ก็ชนะ เฮ้ยอย่ามาด่าผมนะว่าผมเล่นกระจอกซึ่งผมตอนนี้ผมงงอยู่
Tower has been destroyed.
<laughs> อย่างนี้ต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วอ่ะ ตานี้มันแก้ทางเราหมดเลยอ่ะแต่จวยก็แก้
An enemy has been
ต้องรอเลทมั้งนาคอส เออนาคอสเลยไม่เกิดเลย
เคลียร์เลนก่อน
แล้วทำไมมันไม่ออกรองเท้าวะ นี่ตายหมดยกตี้ ไม่เป็นไรครับเกิดทันเกิดทัน
ป้อมในของเราถูก
แมวแมวแมว แมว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  แมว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  แมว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  แมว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  ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะสนุกกับคลิปที่ผมทำขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และไป subscribe ช่อง M Gamer ด้วยนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด ไม่งั้นผมจะไปถึงหน้าบ้านคุณ จังหวะนี้ ลาไปก่อนนะครับ